ตั้งแต่คุณแม่บูชาแบงค์ขวัญถุงมานะคะ จากของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาเนี่ย คุณแม่ขอบอกเลยว่า ปังมากๆ เพราะว่าตั้งแต่คุณแม่บูชามาเนี่ย คิดสิ่งใดคุณแม่ก็ได้สิ่งนั้น มีลูกค้าที่เป็นหนี้คุณแม่อยู่10,000 กว่าบาทเนี่ย เขาก็เอามาใช้ให้คุณแม่ แม่อธิษฐานกับแบงค์ขวัญถุงนี้ค่ะ แล้วก็ ถูกลอตเตอรี่ถูกมาเรื่อยๆ ไม่น่าจะถูกก็ถูก ไม่น่าจะโดนก็โดนเนี่ยค่ะ ขอบอกเลยค่ะปังมาก รุ่นนี้ปังมาก ทุกอย่างว่าคุณแม่เป็นคนชอบเสี่ยงโชคไม่บูชาได้เลยของอาจารย์ไพโรจน์ คุณแม่จะใส่ไว้ในกระเป๋าอย่างนี้นะคะ จะเอาอย่างนี้เลยใส่ไว้ในกระเป๋าอย่างนี้ทุกครั้ง แล้วก็คุณแม่เวลาคุณแม่จะพูดอะไรคุณแม่ก็จะยกอย่างนี้แล้วก็อธิษฐานเอาว่าขอให้เงินเข้ามาปังๆขอให้เต็มกระเป๋าใบนี้ทุกครั้ง จากที่คุณแม่อยากจะเสี่ยงดวงหรือเสี่ยงอะไรทุกครั้งค่ะ ถ้าใครยังไม่บูชาหรือว่า ยังมองหาสิ่งที่ว่าเป็นสิ่งมงคลให้กับเราเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวใจเรา ก็บูชาได้ค่ะ คุณแม่เขาบอกว่า แบงค์ขวัญถุงของอาจารย์เนี่ย สุดยอด สุดยอดจริงๆค่ะ